สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยลาวสูตรเลขล่างกันต่อ สูตรมีอยู่ว่า หน่วยบน บวก10ล่างบวก6คงที่ จะได้ตัวเลขหลัก10นะครับ หลักหน่วย สูตรก็คือหน่วยบนบวก หน่วยล่าง บวก8คงที่ ก็จะนับไป3ตำแหน่ง หน่วยบนคือเลข8 8บวก0ได้8 8บวก6ได้14ใส่เลข4เลข5เลข6 8บวก1ได้9 9บวก8ได้17ใส่เลข7เลข8เลข9งวดต่อมาออก8 2 2 6 8 8 2 2 8 2 8 6 8ตัวใหญ่ๆหน่อยมองไม่เห็น เข้าที่6เข้าที่8เข้า68นะครับสูตรเลขล่าง ต่อไป8บวก6ได้14 4บวก6ได้10ใส่เลข0เลข1เลข2ต่อไป8บวก8ได้16ลงท้ายเลข6 6บวก8ได้14ใส่เลข4เลข5เลข6 งวดต่อมาออก54305เห็นเปล่าไม่รู้5 4 3 0 5เข้าไปที่0เข้าไปที่5เข้า05นะครับ โอ้ไฟมันมืดจัง ต่อไป3บวก0บวก6 3บวก0ได้3บวก6ได้เลข9 9 0 1แบบนี้บวก8นะครับ3บวก5ได้เลข8 8บวก5ได้16ใส่เลข6เลข7เลข8งวดต่อมาออก8 6 2 0 8 8 6 2 0 8เข้าที่เลข0เข้าที่เลข8 0 8 ตรงๆเลยนะครับสูตรนี้ไม่ต้องกลับ ต่อไป2บวก0บวก6 2บวก0ได้2บวก6ได้เลข8 8 9 0 2บวก8เท่ากับ0เท่ากับ10ตัวท้ายคือเลข0 0บวก8ได้เลข8 8 9 0จับชุด เหมือนกันเลยหลัก 10 หลักหน่วย 8 9 0 หลัก 10 แล้วก็เลข 8 มาใส่ 8 9 0 8 9 0 8 9 0 เอาหลักหน่วยมาใส่ 8 9 0 8 9 0 8 9 0 8 9 0 จะได้ 6 ชุดนะครับ ล่างตรง นี่คือสูตรเลขล่าง วันที่ 22 กพ.ตอนเย็นนะครับ แล้วก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ